สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok Landverse ครับผม วันนี้นะครับเดี๋ยวเราพา sniper นะครับมาลงดันโอกาเทมกันหน่อยนะครับว่ามันจะเร็วไหมนะ ซึ่งตอนนี้ผมใส่ธนูแดงแล้วนะครับ แต่ว่า Pay to Win Top Up เติมเกมออนไลน์คุ้มค่า เติมเงินด่วนทันใจ ด้วยระบบเติมเงินอัตโนมัติ รวดเร็วทันใจในหนึ่งนาที พร้อมบริการคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok Dragonica Saga Ragnarok Online Landverse Ragnarok Rebirth Harry Potter Ragnarok Origin Ragnarok X Genshin Impact เข้ามาเลือกกันได้เลยครับ แล้วอย่าลืมสนับสนุนช่องด้วยการใส่โค้ด GAND ด้วยนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ผมขอเสนอ UgPhone UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับ มือถือเครื่องนึงสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดคอมปิดมือถือปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ราคาเริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้เป็น เอ็ม วี พี นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็คเริ่มต้นเกือบสามเท่า ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ยังใส่การ์ดแค่ใบเดียวนะครับ แล้วออฟก็ยังไม่สวยนะ เออ แต่ว่าไป test มาแล้วเนี่ย คือแรงกว่าอาบาบวกเจ็ดสองม้าดำแล้วนะครับ เออ อันเนี้ยแรงแม่งแรงจัดเลยนะครับ อันนี้คือแรงกว่าแล้วอะเออ ก็เดี๋ยวพาไปลองลงให้ดูนะครับ ผมลงไปรอบนึงนะแล้วก็ เอ้ยเฮียมันก็ลงง่ายนะครับ แล้วก็ลงเร็วด้วย ก็แค่แบบว่าเตรียมลูกไฟมาด้วยนะครับ อืม เอาไว้สลับนะ มันก็จะลงง่ายนะ เมื่อกี้ลงไปรอบนึงใช้ลูกไฟไปร้อยดอกอะแต่ผมว่าถ้าไม่ยิงธรรมดาแล้วจะใช้นิดเดียวนะ เมื่อกี้แบบว่ายิงธรรมดาบอสไปด้วยไง เดี๋ยวถ้าโฟอย่างเดียวนี่อาจจะใช้น้อยนะครับ ไม่แน่ใจว่าอะไรเร็วกัน เพราะว่าเวลาที่เราที่เรายิงธรรมดาด้วยเปิดบอร์ดเอาอะผมเปิดบอร์ดสเตลเลิร์อะ มันก็ทำให้ความความบ่อยในการโฟอะน้อยลงนะครับ เพราะว่ามันจะยิงธรรมดาเยอะ เออ มันจะยิงธรรมดาเยอะ อ่า เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ เราก็ใส่เสื้อก่อน อันนี้ก็จะแบบไม่ได้ใส่เซตบวกเจ็ดบวกเก้าเลยนะ เป็นการ์ดแบบเสื้อธรรมดาเลยนะครับ อีวิล อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูกันครับ เดี๋ยวผมจะรอบนี้ขอลองโฟอย่างเดียวดูแล้วกันนะครับ เนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวลืมเปลี่ยนลูก อ่ะ เปลี่ยนลูกแล้ว ก็สี่หมื่นหกนะครับ สี่หมื่นห้า สี่หมื่นหก เนี่ย ก็ตีไปเรื่อย อ่ะ ผมมี มีแก้ดิ มีเคียวอ่ะ อ่ะ กับอันนี้ เอ้ย ผมว่าเปิดบอร์ดแม่งเหมือนจะเร็วกว่านะ เคลียร์ไปเลยมันเล่นคล่องอ่ะ บอร์ดมันเล่นคล่อง แล้วเป็นไงผมผมแก้ curse ด้วยการกดใบเบสซิ่ง <laughs> รุ่น วัยรุ่นเขาไม่พกกันแล้วน้ำมนต์ ก็จบเร็วนะครับ อืม ไป เปิดบอทไปเลยเร็วกว่าว่ะ ธรรมดาช่วยไปด้วย แต่อันเนี้ยนะครับ ลูกศักดิ์สิทธิ์นะ อย่าลืมเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ โอ้อย่างเดียวดีกว่า เพราะมอนมอนมันเยอะนะครับ มอนหมูมันเยอะ เนี่ยเกิดแล้ว แต่ว่า snipe นี่ข้อเสียคือมันจะเดินช้ากว่า Knight นะครับ เวลาเดิน เดินไปเก็บบอสเนี่ย ดี พี เอส ตอนนี้ผมก็ยังแพ้ Knight อยู่ด้วยนะ ผมความรู้สึกในการฆ่าบอสเร็วเนี่ย แต่ก็ไม่มั่นใจนะ อาจจะเป็นแค่ความรู้สึกต้องมันไม่ได้เทียบกันแน่นอนอะ ต้องไปวัดในคลิปเก่าๆอะครับ ใครลองย้อนดูนะว่า Knight มันเร็วแค่ไหน แล้วก็อันนี้เราเพิ่งใส่การ์ดม้าดำไปใบเดียวเนาะ ต้องรอใส่อีกใบหนึ่งนะครับ โหดจัดเลยอะ ผมเก็บการ์ด X เองไง เก็บการ์ด fragment เองนะครับ ก็เดี๋ยวใกล้ครบละ อ่า ยิงตัวนี้นะ ดอกละห้าหมื่นนะครับ อ่ะ เวลาติด Hawkeye แรงขึ้นผม test เนี่ย แบบยิงเสาประมาณ เอ่อ ยิงเสาประมาณ เจ็ดหมื่น ติด Hawkeye ไปเป็น เอ้ย ติดยิงเสาประมาณหกหมื่นเจ็ด ติด Hawkeye ไปเป็นแปดหมื่นนะครับ แรงไปหมื่นกว่านะ ตอน test กับเสา เมื่อกี้ผมลืมเบาเสียงว่าเสียงเกมจะดังหรือเปล่าวะเนี่ย ขอประทานอภัยทุกคน ด้วยนะครับ แต่แต่ตอนนี้เบาแล้ว เนี่ย มันแต่ Hawkeye ว่ามันจะมันจะชาร์ปเร็วมากเลยนะ เพราะเราจะติดแค่ fix ละ ถ้าเรา Hawkeye ติด Hawkeye นี่ คิดว่าน่าจะถึงนะไอ้หกร้อยสามสิบอันนี้เป็น stat ตอนนี้นะครับ ดองอยู่ยี่สิบสี่ point กำลังลังเลอยู่ว่าจะอัพอะไรดี ไอ้รอบนี้มันเกิดช้าวะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอ่ะเกิดแล้ว อ่ะ เปิดบอร์ดไปเลย เปิดบอร์ดเลยเล่นง่ายดีนะครับเตะเลิร์ไป เนี่ย ไป ก็รอบหนึ่งตอนนี้มันน่าจะผ่านประมาณสามนาทีปะ เร็วนะ คลิปนี้ก็น่าจะเร็วนะครับ sniper อันนี้การ์ดส่วนมัฟผมก็ยังไม่ได้ใส่เลยนะครับเนี่ย ส่วนมัฟเนี่ย มันบอดไหวอยู่ก็เลยไม่รู้จะใส่อะไรนะครับ คิดว่ามันต้องรอให้แหวนอันนี้หมดก่อนอะ แล้วเราค่อยแบบว่าทำของอย่างอื่นอ่ะตรงนี้ก็ เปลี่ยนเป็นลูกไฟด้วยนะครับ ไอ้ แมลงเนี่ยเราก็โฟทีเดียวตายนะ ก็คือไม่ไม่กลัวเลยเหมือนกัน โฟทีเดียวตาย อาจจะโอ้มีปิ่มปิ่มว่ะ มีปิ่มปิ่มบ้าง แต่ก็คือทำอะไรเราไม่ได้นะครับ ชิวๆ แล้วก็ เคลือบกดศักดิ์สิทธิ์ไป แล้วก็เปลี่ยนเป็น เสื้อมืดนะครับ เปิดบอร์ดรอไว้ได้เลย เดี๋ยวมันมาก็ก็ยิง แต่ว่าจะยืนไกลมากนะ คือถ้ายืนไกลเกินระยะ ห้าหก ช่องอะไรเงี้ย มันจะไม่ยิงธรรมดา เนาะ บอทมันไม่ยิงธรรมดา อ่ะ เนี่ยครับ ก็ยิงไป เนี่ยติดฟงติดติดไอ วันนี้โฟเท่าไหร่วะเนี่ย เมื่อกี้มันติดฮอกอายเนาะ เนี่ยดูผมไล่ชาร์ปดิ ไล่เร็วอยู่นะ นี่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 เห็นปะ ไล่โคตรเร็วเลยนะ เพราะฮอกอายรัวๆนะครับ ฮอกอายรัวๆ ลงมาสิบรอบที่สิบสองนะ ตั้งแต่เดดไกแดนเข้านะครับ ยังไม่เคยตก ดูอันนี้ตกไหม บึ๊บ โล่งไอสัตว์ ไม่เคยตก โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับโอกาเทม sniper เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็น รีวิว snipe งบน้อยให้ดูแล้วกันนะครับ อุ้ย กดผิดลั่น sound effect อะ ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ชิวๆนะครับ ดูเพื่อนๆที่มาเล่นใหม่จะได้เห็นว่า เออ โอไอตัว snipe นะครับ ภาพการลงดันโอกาเทมเป็นไงนะครับ เผื่อว่าสนใจจะมาเล่นนะครับ มันก็ ลงง่ายๆนะ เอออาทิตย์หนึ่งห้ารอบนะครับ ลงแบบ speed นะ วันนี้ไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะผม กับเกม Ragnarok Landverse นะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ ใครจะเติมเงินก็ P two Win TOPUP นะผมใส่ Code G A N D นะครับ วันนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ